เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับแม่ปุ่นและแม่แป้น บันทึกเสียงลงแผ่นเสียงปาเต๊ะเพลงสยามในสมัยรัชกาลที่ห้าถือเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับที่เก่าแก่ที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศสยาม นี่คือลักษณะหน้าซองของแผ่นเสียง ซึ่งเป็นตราช้างเผือก หลังจากนี้จะเป็นการเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับแม่ปุ่นแม่แป้นของจริง โดยใช้เข็มเพชรปาเต๊ะ
นายห้างปาเต๊ะให้แม่แป้นก็แม่ปุ่นร้องเพลงสรรเสริญ จงเจริญอายุ